สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาฟังกันสักหน่อยครับว่าทางด้านของ lebron james เนี่ยจะแตะ 40,000 แต้มเมื่อไหร่ ด้วยเงื่อนไขอะไรประมาณไหนบ้างนะครับ แล้วผมคิดว่าทางด้านของ lebron james เนี่ยครับจะเป็นบุรุษมนุษย์ผู้แรกครับ ที่สามารถแตะ 40,000 แต้มได้ใน NBA นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า โอ้โห ทางด้านของ lebron james นั้นเหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับ ด้วยการที่ปีนี้เนี่ยแกมีอายุถึง 37 แล้วนะ แต่ว่ายังสุดยอดได้ขนาดนี้นะครับ ด้วยสถิติการทำแต้มถึง 29.8 แต้มต่อเกม 8.2 rebound ต่อเกม 6.2 แอสซิสต์ต่อเกม รวมถึงมีการยิง field goal percentage เนี่ยอยู่ที่ 52.2%และการยิงถึง 35.7%นะครับในเรื่องของ 3 แต้มถูกไหมนี่คืออะไรที่ unstoppable มากๆ เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆมาเจาะดูทีละนิดครับว่าแต้มของแกเนี่ยจะไปถึง 40,000 แต้มเมื่อไหร่เนาะ จากที่ผมเช็คอยู่ตอนนี้นะครับ เราตั้งหมุดหมายแรกก่อนดีกว่าเนาะว่าเจมจะทะลุคารีมเมื่อไหร่ก่อนนะครับ ตอนนี้เจมเนี่ยนะครับอยู่ที่ 36,985 แต้ม ส่วนคาริมอับดุลจาบาร์เนี่ยนะครับหรือว่าอันดับ 1 ของ all time scoring list เนี่ยนะครับอยู่ที่ 38,387 แต้มนั่นเองเนาะ แล้วถ้าเราเอา 2 เลขนี้นะครับมาหักลบกันมันจะเหลือ 1,402 แต้มนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าป๋าเจมน่าจะทำได้แน่ ๆ อยู่แล้วครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองเนาะสำหรับการข้ามคาริมอับดุลจาบาไป ในตอนนี้เนี่ยครับทางด้านของเจมส์แล้วก็เลเกอร์เหลือ 10 เกมให้เล่นในช่วงของ regular season นะครับ และขอย้ำอีกครั้งว่าผมอัดคลิปนี้วันที่ 23 เดือนมีนาคมปี 2565 นะครับ หรือว่าปี 2022 นั่นเองเนาะ ถ้าเราติ๊ต่างนะครับว่าไอ้ 10 เกมที่เหลือเนี่ยทาง lebron james นะครับทำได้ประมาณ 25 แต้มต่อเกมครับ แกจะจบฤดูกาลนี้นะครับ ในฤดูกาลปกติเนาะ ด้วยการมีอยู่ที่ 37,235 แต้มครับ ซึ่งถ้าเจมส์ทำได้ตามนี้จริงๆเนี่ยนะครับ เขาจะเหลือตามคาริมอับดุลจาบาแค่ 1,152 แต้มเท่านั้นครับ ทีนี้เราลองมาคำนวณแบบแต่ละอย่างดีกว่า แต่ละกรณีกันดีกว่านะครับ เริ่มจากถ้าสมมุติแกทำได้ประมาณ 27.1 แต้มต่อเกมในปีหน้านะครับ แกก็จะสามารถไปเทียบกับสถิติคาริมอับดุลจาบาได้ภายใน 43 เกมครับ แต่ถ้าสมมุติได้สักประมาณ24 แต้มต่อเกมนะครับ ก็จะถึงภายใน 48 เกมนะครับ หรือถ้าเอาง่ายๆครับ เอาเดือดๆมากกว่านั้นเลยแบบเจมเดินเล่นนะครับทำสกอร์แบบชิลๆเนาะทำแค่ 18 แต้มต่อเกมในซีซั่นหน้าเนี่ยครับ ก็จะใช้ระยะเวลา 64 เกมเท่านั้นครับ ก็คือเอาง่ายๆฮะ ยังไม่จบซีซั่นหน้า เรียกได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่ lebron james จะสามารถก้าวผ่านคารีมอับดุลจับบาร์ใน All Time Leader Scoring List ไปได้นะฮะ แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงว่าทางด้านของ lebron james นะครับจะไปแตะทางด้านของคาริมอับดุลจับบาร์เมื่อไหร่ครับ เพราะเรามองไปไกลกว่านั้นฮะ เรามองว่าเมื่อไหร่ครับที่ทางด้านของ lebron james จะได้ 40,000 แต้ม เพราะว่าถ้าขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยมันจะต้องเป็น 40,000 แต้มแน่ๆนะครับ ทีนี้เราลองมาคำนวณกันดีกว่านะครับอ่ะอย่างที่บอกไปครับว่าสมมุติต่างให้เจมทำ 25 แต้มได้ในเกม 10 เกมที่เหลือในซีซั่นนี้เนาะ มันจะจบที่ 37,235 แต้มถูกไหมครับ ทีนี้เอาอย่างแรกก่อนเลยฮะ ผมคิดว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหการที่แกทำแต้มได้ใกล้ 30 แต้มต่อเกมเนี่ยมันเดือดมากแล้วใช่ไหมผมขอลดทอนลงไปหน่อยละอาจจะมีความเป็นไปได้ว่า lebron james ในปีหน้าอาจจะทำได้อยู่ที่ประมาณ 24 แต้มต่อเกมนะครับ ซึ่งถ้าซีซั่นหน้าเนี่ยครับทำได้ค่าเฉลี่ย 24 แต้มต่อเกมเนี่ย มันก็จะทำได้ 1,968 แต้มครับ จาก 82 นัดเนาะ ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจครับ มันน่าสนใจยังไงครับ เพราะว่ามันจะได้รวมนะฮะเท่ากับ 39,203 แต้มครับ เมื่อจบซีซั่นหน้านะ ไม่ใช่ซีซั่นนี้นะครับ จบปี 2022 ถึง 2023 lebron james ครับ อาจจะมีถึง 39,203 แต้มครับ ซึ่งนั่นทำให้ปี 2023 ถึง 2024 ในซีซั่นนั้นเนี่ย จะเหลือแค่ 797 แต้มเท่านั้นครับ ก็จะแตะ 40,000 แต้มแล้ว เอาง่ายๆครับ ในปี 2023 ถึง 2024 เนี่ย ทางเจมส์นะครับ สามารถนอนเล่น วิ่งเล่น แล้วก็โปรยดอกไม้ได้ตามสบายครับ เพราะว่าในปีนั้นแกสามารถทำแค่ 9.7 แต้มต่อเกมครับ ใน 82 เกมที่เหลือก็จะแตะ 40,000 แต้มเป็นที่เรียบร้อยฮะ หรือถ้าเจมแบบเอ้ย ปีหน้าอยากจะชิลๆบ้างแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเอา 40,000 ตั้งครับ เราลบด้วย 37,235 แต้มนะครับ ที่เราตีต่างเอาไว้เนาะ ก็จะเหลืออยู่แค่ 2,765 แต้มครับ ซึ่งถ้าเอา 2,765 แต้มเนี่ยนะครับ ไปหารเฉลี่ยกันเลย แบบว่าปีหน้าแล้วก็อีก 2 ปีหน้าถ้าเจมไม่เจ็บและเล่นเต็มฤดูกาลเนี่ยนะครับ จะตกอยู่แค่ 17 แต้มเท่านั้นครับ เอาง่ายๆครับ ในซีซั่นหน้าทาง lebron james สามารถทำแค่ 17 แต้มต่อเกม แล้วในอีก 2 ซีซั่นหน้าครับ ทางเจมส์ก็ทำอีก 17 แต้มต่อเกม แค่นี้แหละครับ ทางด้านของเลบรอนก็จะแตะ 40,000 แต้มเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งจากการคาดการณ์นะครับด้วยตัวเลขต่างๆนานาเนี่ยผมคิดว่าทางด้านของ lebron james ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บหนัก หรือว่าอะไรต่างๆ ที่ต้องทำให้แกเลิกเล่นเร็วกว่ากำหนดเนี่ยนะครับเพราะว่ายังไงแกก็จะรอเล่นกับบรอนนี่เจมส์ถูกไหมผมคิดว่ายังไงยังไงครับทางด้านของเจมส์ก็คงต้องแตะเลข 40,000 ได้แน่ๆครับโดยไม่พลิกความคาดหมาย ซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็รอวันนั้นอยู่เหมือนกัน โอ้โห คงเป็นเรื่องที่ ทุกช่องน่าจะทำคอนเทนต์แล้วก็ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ มีความสุขมากๆวันหนึ่งเลยเนาะของตัว lebron james แล้วก็แฟนๆ NBA เองผมว่าทุกๆคนเนี่ยแหละน่าจะพูดถึงเรื่องนี้กันอีกยาวนานแน่ๆครับว่าถ้า lebron james แตะ 40,000 แต้มได้จริงๆนี่คือเรื่องที่ Amazing เราก็สุดยอดมากๆครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เนาะก็เหมือนพาทุกคนมาคิดเลขกันเล่นๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดซับกดแชร์กันให้ด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีฮะ